ยังอภินหาปัจเจก์เพระนาปาทั้งปนามาเสะชาระธรรมหิรารงอนัติโตเรามีความเกลี่เป็นธรรมมาดาจะร่วมพุนความแก่ไปไม่ได้ ตายเป็นธรรมะได้จะร่วงพ้นความตายไปไม่ได้สาเเพหิเมมิเเหิมนาเตหินานาภาโวพินาภาโวเราจะละเว้นเป็นทางทางเรือว่าเราจะต้องพัดพาจากของรัก,อกของเจริญใจน้งหลั้งปวงกรรมสสโกมีกัมมาทายทาย โยนิกรรมมาพันทุกกรรมมาปฏิสนนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นเว้นวนมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกับ Te